ครับ สวัสดีครับทุกคน
ครับมาพบกับ Channel ครูคำนวณ ม่วนใจ๋ครับ วันนี้ครับกับในช่วงของช็อตคลิปคณิตศาสตร์ คลิปดีๆ ที่จะมี
สาระที่มาบอกกับ
พวกเราทุกคนนะครับ วันนี้ครับเป็นตอนที่สามนะครับ เป็นตอนที่สามก็คือนี่เลยครับ สมการพาราโบลานะครับ ตอนที่สาม y เท่ากับ a คูณอยู่กับวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองกับเทคนิคที่ครูคำนวณได้นำเสนอพวกเราทุกคนไปก็คือ x ขยาย y คือติ่งนั่นเองนะครับ วันนี้จะเห็นรูปสมการนะครับ จะพบว่า x ของเรามีการขยายตัว แต่ติ่งมีไหมครับ ติ่งไม่มี แสดงว่าวันนี้เราจะมาหาคำตอบจากเทคนิค x ขยาย y คือติ่ง ไปดูกันเลยครับ ตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่หนึ่งมาเลยครับ y เท่ากับสองคูณกับ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง จะพบว่าเห็นไหมครับ x มีการขยายที่เลขหนึ่งใช่ไหมครับ ติ่งไม่มีนะครับ ติ่งคือสิ่งที่งอกออกมาไม่มีการงอก แสดงว่าติ่งเป็นศูนย์นั่นเอง ผลผลิตทั้งสี่ตัวออกมาแล้วนะครับ อันที่หนึ่งครับ a มีค่าเป็นสองเป็นบวก แสดงว่าเป็นพาราโบลาแบบหงายนั่นเอง เมื่อหงายเกิดจุดอะไรครับ เกิดจุดต่ำสุดครับ จุดต่ำสุด x ขยาย y คือติ่งก็อยู่ที่ x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์นั่นเอง ค่าต่ำสุดตามมาติดๆครับ ให้เอาค่า y มาตอบ ก็คือเลขอะไรครับ เลขศูนย์ครับ คือติ่งนั่นเอง และสมการแกนสมมาตรที่แบ่งกราฟออกเป็นสองส่วน ก็คือเอาค่า x มาตอบ x ก็เท่ากับหนึ่งนั่นเอง ง่ายๆครับ x ขยาย y คือติ่งครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ y เท่ากับลบสามคูณอยู่กับวงเล็บ x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง แสดงว่าจะเห็นว่า a ติดลบใช่ไหมครับ ถ้า a ติดลบแสดงว่าเป็นพาราโบลาแบบคว่ำนั่นเองนะครับ เมื่อคว่ำเกิดจุดอะไรครับ เกิดจุดสูงสุดนะครับ จุดสูงสุดก็อยู่ที่คู่อันดับ x ขยาย y คือติ่งนะครับ x ของเราก็คืออะไรครับ เป็นบวกสอง เราก็ตอบลบสอง ติ่งไม่มีเป็นศูนย์ เพราะนั้นจุดสูงสุดอยู่ที่ลบสองกับศูนย์นั่นเอง ตามมาอันที่สามใช่ไหมครับ ผลผลิตตัวที่สามก็คืออะไรครับ ค่าสูงสุดเอาค่า y มาตอบก็คืออะไรครับ ศูนย์นั่นเอง และสมการแกนสมมาตรนะครับ ซึ่งเป็นเส้นตรงก็คือเส้นตรงเอาค่า x มาตอบ x เท่ากับลบสองนั่นเอง เป็นไงครับ ง่ายๆ สบายๆ สไตล์ครูคำนวณกับเทคนิคการหาผลลัพธ์ทั้งสี่ตัวจากสมการพาราโบลาตอนที่สามนะครับ กับเทคนิค x ขยาย y คือติ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าตอนที่สี่นะครับ วันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ครูคำนวณด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ